สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Academy ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับหลากอาชีพ หลายไอเดียครับในการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่ ด้วยแนวคิดที่ไม่ซ้ำใคร เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทำธุรกิจเป็นของตนเองนะครับ ซึ่งเราพบกันได้เป็นประจำอยู่แล้วครับ ทาง เอ แบค Channel และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แบค แชนแนล ดอท คอม ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ช่วงนี้เขามีการจัดงานนี่เลยฮะของดี สิบห้า เขตฝั่งธนบุรีครับ เป็นการรวบรวมมาสินค้าไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป SME ของดีของทั้ง สิบห้า เขต มารวบรวมไว้ภายในงานนี้ ก็มีอย่างเช่นของกินของใช้ของตกแต่งบ้าน สมุนไพรอย่างที่ทั้งสองฝั่งของผมมีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปตะลุยภายในงานกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผมเดินมาหลาย ๆ บูธแล้วก็ผ่านหลาย ๆ เขตของฝั่งธนบุรีเนี่ยนะครับก็มาสะดุดตาที่นี่เลยครับศิลปะวิจิตรเขตทุ่งครุ ก็จะเห็นได้นะครับว่าผลงานนั้นค่อนข้างวิจิตรแล้วก็อลังการมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของมงคลนะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปคุยกับเจ้าของผลงานกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าแนวคิดนี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงกลยุทธ์ทางด้านการตลาดกันบ้างนะครับกับพี่พรเลิศประธานพรศักดิ์นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่อธิบายนิดนึงงานของพี่นี่เป็นประเภทงานแบบไหนฮะ
มันเป็นงานเอ่อศิลปะครับ คือแต่งแต่งเติมสินค้าให้สร้างสรรค์จินตนาการเพื่อให้สินค้านี้มีมีความงดงามมากขึ้นเดิม
ฮะ คอนเซปต์นี้เป็นของมงคลทั้งหมดเลยป่ะครับพี่
ใช่ครับ ของมงคลแล้วก็ของเสริมฮวงจุ้ยอะครับ
อ๋อเสริมฮวงจุ้ยด้วย
ใช่เสริมฮวงจุ้ยในบ้านนะครับ
อ๋อเหรอฮะวัสดุทำมาจากอะไรครับพี่ครับ
เอองานเราจะมีทุกประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นแก้ว เป็นเซรามิก เป็นเรซินนะครับ หรือว่าเป็นงานผ้านะครับ ก็มี
อ๋ออันนี้คือมาผสมรวม mix กันหมดเลย
ใช่ครับ คือเราเป็นแนวจินตนาการเพราะฉะนั้นเราใส่ไอเดียทุกอย่างลงไป เพื่อให้เพื่อให้สวยขึ้นมา
ครับ
ครับ
ผลงานต่างๆเหล่านี้นี่แต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลานานไหมครับพี่ครับ
เออก็นานเหมือนกันครับ เพราะว่าใช้เออรายละเอียดเยอะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นล็อตนะครับ ประมาณสามสิบชิ้นต่อเดือนนะครับ
ครับผมแอบทราบมานะครับคุณผู้ชมครับพี่พรเลิศเนี่ยทำเองหมดเลยออกแบบตั้งแต่ทุกกระบวนการจนมาเสร็จสำเร็จแบบนี้
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมครับพี่แต่ละชิ้นแต่ละอัน
อืม เอ่อก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่สินค้าแต่ละอย่างครับเพราะว่าถ้าเกิดการรายละเอียดเยอะก็ใช้เวลานานมากขึ้น ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ก็ชิ้นหนึ่งก็อาจจะครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง อย่างเรือสุพรรณหงส์ลำใหญ่อะครับมันก็ประมาณเดือนหนึ่งครับถ้าเรือสุพรรณหงส์
โอ้ครับจริงๆแล้วจบมาทางด้านนี้ไหมหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนมา
ครับ
เอาแล้วมีเราทำขึ้นมาแบบนี้ได้ไงครับ
คือผมชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อ
แล้วทางบ้านไม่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 ให้เรียนทางศิลปะ
ฮะ
ครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากให้เป็นหมอ
เอาจริงนะฮะ
ครับ
ที่บ้านอยากให้เป็นหมอแต่เราชอบศิลปะ
ใช่ ใช่ ก็เลยไม่ได้เรียนทางนี้เลย
อ๋อ
แต่พอเรียนสายวิทย์มามันก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เราก็ยังชอบทางนี้อยู่ดี
ครับ
ก็เลยใช้ใช้วิธีการว่า ทำขึ้นมาเลยแต่แรกๆมันก็จะไม่ได้ทำขายหรอกครับทำเก็บไว้
อืม อ๋อทำเก็บไว้เอง
ใช่แล้วเพื่อนก็จะมาขอกัน
อ๋อแรกๆอย่างนั้นก่อน
ขอเป็นของขวัญ ใช่
ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะออกมาเป็นรูปแบบเป็นชิ้นงานแล้วก็ขายได้เงิน
ก็ก็นานเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงช่วงแรกๆมันจะงานจะไม่ไม่สวยขนาดนี้
อืม
คือมันเหมือนประสบการณ์เราอะพอเราเริ่มทำเราจะรู้แล้วว่าปัญหาของสินค้าแต่ละอย่างคืออะไร
อืม
พอเราทำเสร็จปั๊บเราต้องมองรูปแบบว่าเติมอะไรได้ได้อีกไหมให้มันสวยขึ้น เป็นประสบการณ์นะครับ
อ๋อสั่งสมมากี่ปีจนถึงทุกวันนี้พี่ครับ
เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้านะครับเราไปคุยกับพี่พรเลิศกันต่อว่าเส้นทางชีวิตจากพ่อแม่ที่อยากให้เป็นหมอแต่ตนเองชอบงานศิลปะ ยี่สิบ ปีทำมาเป็นผลงานชิ้นต่างๆในปัจจุบันนี้เขาบอกว่านอกจากคนไทยที่ชื่นชอบต่างชาติเนี่ยชอบมากๆด้วยเหมือนกันเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาคุยกับพี่พรเลิศกันต่อครับ
หรืออย่างองค์เทพองค์นี้ครับองค์กวนอิม
เนี่ยนะฮะ
ครับองค์นี้เป็นปางเสวยสุข แค่เราเห็นหน้าท่านครับเราก็นึกถึงภาพ เครื่องทรงท่านได้เลย
อ
ว่าต้องเป็นเครื่องทรงแบบไหนยังไง
ืม ฮะ
อืมเนี่ยครับเป็นงานจินตนาการ
โอ้ จินตนาการมันจะออกมาเอง
ใช่